หาคนซื้อครับ
ต่อคนหาคนซื้อ
ครับผม
อันนี้เรามีตั้งราคาไว้ในใจยังว่าจะ
ก็มีตังอยู่ครับ
ตั้งอยู่เท่าไหร่พี่
ประมาณสักสี่ล้านอะไรเงี้ย อันนี้บางคนเขาเรียกอำพันทะเลครับ หรือว่าอ้วกปลาวาฬ
อืม อืม พี่เอามายังไงเจอมายังไงครับเนี่ย
ก็เนี่ยพี่ชายเขาได้มาจากทะเลมาเขาไปวางอวนแล้วก็เจอมาครับ
ได้มานานยัง
ได้มาอยู่ประมาณครึ่งเดือนนะเนาะ ครึ่งเดือนนะ
อืมแล้ว ตอนที่เราเจอนี่มันมันอยู่ยังไงอะพี่
มันก็ มันอยู่มันไม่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 เลยผิวน้ำอะอยู่กึ่งกึ่งกลางกึ่งกลางครับ
ตอนนั้นเห็นตอนแรกนึกว่าเป็นอะไร
ก็ พี่ชายก็บอกว่าเอออันนี้อะไรของแปลกเขาก็เอามาแล้วก็รู้ว่าเออเป็นอำพันทะเลเงี้ย
ทำไมเราถึงรู้ว่าเป็นอ้วกวาฬ
ก็เคยเคยดูในข่าวด้วย
อ๋อเคยดูในข่าวเนาะ
ครับ
อันนี้อันนี้หนักที่หนักอะไรแปดขีดใช่ไหม
แปดขีดครับ
อืม
ต้องติดต่อ
ต่อคนหาคนซื้อ
หาคนซื้อครับ ครับผม
อันนี้เรามีตั้งราคาไว้ในใจยังว่าจะ
ก็มีตังอยู่ครับ
ตั้งอยู่เท่าไหร่พี่
ประมาณสัก สี่ล้านอะไรเงี้ย
สี่ล้านเนาะ
ครับผม
อืม อันนี้คือเราเจอมาโดยโดยบังเอิญเจอในในทะเลที่หน้าบ้านเรานี่
ครับผมทะเลหน้าบ้านนะ
ปกติแล้วก็คือเราทำประมงอยู่แล้ว
ครับผม
อืมเป็นไงความรู้สึกเป็นไงบ้าง
ทะเล
โอ้ก็ดีใจนะดีใจแทนพี่เขาแต่พี่เขาได้มาดีใจแทนเขาด้วย
อืม อืม
ทะเลตรงไหนครับที่ได้มา เขาเรียกเขาเรียก
ตรงตรงแถวแถวเนี้ยเนาะ
เขาเรียกว่าอะไรครับทะเลตรงนี้
ก็เกือบเกือบถึงจะเกาะกูดมั้งไกลไกลเกาะกูดนะเออ
อืมแถวร่องเกาะกูด
ครับผมลองเกาะกูดครับ
อืมมีวันวันเดือนที่ชัดเจนไหมว่าเจอเจอเจอเมื่อไหร่ยังไง
ประมาณ
จำวันไม่ได้
ก็ก็ก็เดือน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 กุมภาเนี่ย
เดือนจำเดือนได้ไหมเดือน อ๋อ
เดือนที่แล้วอ่ะ
เดือนเดือนที่ผ่านมาเนาะ
อ่าเดือนกุมภานะครับผมประมาณ
อืม
สิบห้ากุมภาหรือว่ายี่สิบกุมภาเนี่ย ยี่สิบห้าไหมเออประมาณยี่สิบห้ากุมภาเนี่ย
ตอนตอนตอนเราเจอครั้งแรกนี่เราเรารู้ไหมว่าเป็นอ้วกวาฬ
ก็ก็น่าจะรู้นิดหน่อยนะเพราะว่าเราเคยเห็นอยู่ในข่าวเขา
มันมีกลิ่นมันมีกลิ่นมีอะไรไหม
มันมีกลิ่นมีกลิ่นคาวมากนะ
กลิ่นคาวๆใช่ไหม
นะครับ
อืม ก็เลยก็เลยตักมา
ครับ
เอามาไว้นี่เป็นเดือนแล้ว
ก็ยังไม่ถึงเดือนนะครับ
เหรอ
ยังไม่ถึงเดือนนะประมาณครึ่งเดือนได้
อืม อย่างนี้มันมันมันเปลี่ยนสี
เพราะว่าเป็นน้ำเค็มของเขา
อืม อ๋อคือต้องแช่น้ำเค็มไว้
ครับผม
อ๋อคือต้องแช่ตลอดเลย
ใช่
อืม
ตอนที่เจอ
แต่บางคนบางคนเขาก็เอาไปที่ว่าเขาเห็นเขาเนี่ย ของเขาแห้งนะ เออแต่ว่าของเราเพิ่งได้มาใหม่เราก็ต้องแช่น้ำเค็มไว้เพราะว่าเราติดทะเลอยู่ ติดน้ำเค็มอยู่
ตอน ตอนที่เจอเนี่ยมันเป็นก้อนอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
ก้อนอย่างนี้เลยเนี่ย
ไม่ละลายน้ำนะ
ไม่ไม่ไม่ละลายครับ
เป็นก้อนจับแข็ง
เป็นก้อนอย่างนี้เลย มันก็
แต่ถ้าเราเอาไฟแช็กมาจุดนี่ละลาย
ละลายเป็นน้ำมันอย่างนั้นอ่ะเหมือนที่เมื่อกี้